เดดนซาตัวนกัมุาเลยแ่วมมัจาตัวปาปลาตัวมมมุาคุดเนนซาตัวไนมุาหรอปาบ่ามชานจะตัวตู้มาเนกันละเซเมนที่ตัวที่ตัวนืเหรอทนี่ตดตดเหยัวเวอร์เห

Nene mi ben ben ne ne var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  lan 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 ne var var ne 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 var ne

อดูลูนผีผีเป็นเนียดูนเไม่เทียจีจีเจเขี่เอะดรกันเขาอสียใโอ้ยเนม่เทียวูนมาเนนอ๋ม่จีออนีมายนะอ๋อนาน่เทียวตัวเทียวมุสาเดนตัวมุสาเระระ Wah, oh, ah, dia. Yang mana lelaki musa tu, lelaki musa tu. Si lelaki ini si lelaki sadur. Ini kali, kor pukul, kor pesta, kah? Ini kali pukul dah. Isteri. Ah.